ก็คลิปนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้บอกไปว่า ผมจะแยกทำคลิปเกี่ยวกับ dungeon นะครับเกี่ยวกับ stat ของ Artifact ของ dungeon นะ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาทำ stat ของ Artifact dungeon นะครับ ทั้งแดงแล้วก็เขียวเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า stat ของ Artifact เนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็มีกี่อันนะ เดี๋ยวเริ่มแรกกันเนี่ยเราจะมาบอกของ Artifact สีเขียวก่อน อันแรกเลยเนี่ยก็คือโอกาสติดคริ 15% และ 5% ที่จะทำให้ damage คริเนี่ยแรงขึ้น นี่คือของดันเขียวนะ แล้วก็ Uncommon เนี่ยจะบวก damage 5% และโอกาสติดคริ 5% ระดับ rare ของดันเขียว โอกาสออก 20% นะ ส่วน 2 อันแรกเนี่ยโอกาสออกเท่ากันเลยก็คือ 37% ระดับ rare เนี่ยคือบวก damage 15% นะ แล้วก็ระดับ Epic โอกาสออก 4.9% stat ของมันก็คือบวก damage 20% แล้วก็ทำให้ตัวละครของเราเนี่ยวิ่งไวขึ้น 10% ส่วนระดับ Mythical สุดท้ายเนี่ยผมยังไม่ได้นะ แต่ว่า stat ของมันเนี่ยก็คือบวกเงิน 5% บวก damage 35% แล้วก็ทำให้ตัวละครเราเนี่ยวิ่งไวขึ้น 20% และโอกาสติดคริเพิ่มขึ้นเป็น 15% ต่อไปของดันแดงนะครับให้ลืมบอกไปโอกาสออกของอันนี้เนี่ยคือ 0.1 ส่วน Flame Off อันนี้เนี่ยผมรู้ชื่อมันนะแต่ว่าผมยังหา stat ของมันไม่เจอนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วย ก็ถ้ารู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ต่อไปของดันแดง โอกาสออก 37% ระดับ common ก็คือบวก damage 15% อันที่2ระดับ uncommon โอกาสออก 37% เหมือนกัน สถานะก็คือทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยวิ่งเร็ว 10% damage แรงขึ้น 10% ระดับ rare โอกาสออก 20% เป็นหน้ากากนะครับ ผมก็ยังไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าสถานะของมันเนี่ยก็คือ บวก damage 20% โอกาสติดคริ 10% นะครับ ต่อไป แหวน โอกาสออก 4.9% สถานะก็คือบวก damage 10% เอ้ยไม่ใช่ บวก damage 30% แล้วก็ 5% ทำให้มันของเราเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น ตัวละครของเราวิ่งเร็วขึ้น ต่อไป อันนี้เนี่ยจะเป็นกระโหลกไฟนะ สถานะของมันเนี่ยก็คือ บวก 30% damage ทำให้ตัวละครเนี่ยเราวิ่งไวขึ้น 15% หมายถึงมอนที่เราใช้ตี แล้วก็โอกาสติดคีเนี่ย 5% ต่อไป อันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมโมบิด้าได้บ้างผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าสถานะของมันเนี่ยก็คือ บวก damage 50% วิ่งไวขึ้น 25% โอกาสติดคี 20% และบวกเงินอีก 10% ผมมาดูนะผมบอกไอ้ mythical บนไปยังก็คือมันบวกเงิน 5% นะ ก็คลิปนี้น่ะมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นทางด้านของตู้ Enchant นะครับ ที่จะบวกสถานะของ OP 1-3 นะครับ